เอาให้ ลูกกินไปโรงเรียนก็ได้ที่เหลือเราก็ขายดินะก็เป็นราย นะครับนะเราได้มีโครงการนะครับร่วมกับทางกรมน.ภาคที่ 4นะครับนะในเรื่องความต้องการเนี่ยจะเอาอะไรกันมั่งนะครับนะที่จะทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในเรื่องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาปลูกมันของพื้นบ้านหน่อมงหน่อไม้อะไรเนี่ยโอ้ยหมดเลยคนในเมืองต้องการมากนะ เดี๋ยวก็ได้ขายแล้ว นะ เกษตรให้อาหารไปแล้วถ้าหมดต้องซื้อเองเนาะ พูดอะไรมากนะก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยได้รับพันธุ์นี้ไปให้ไปแล้วไปเตรียมปลูกได้เลยนะให้เรียบร้อยเลยปลูกกระถางมันดีมันบังคับได้ที่ลุ่มปลูกกระถางมันสูงน้ำก็ไม่ท่วมพอหน้าแล้งเราบังคับตั้งแต่ด้านพืชนะครับ ด้านเป็ดไก่นะครับด้านปลานะปุ๋ยนะครับนะเอามาให้พวกเรานะครับ ครับ นะ คนละ นี่ต้องรีบนะ เริ่ม ครับสำหรับ สำนักปลัดกระทรวงเกษตรนะครับได้จัดสรรงบประมาณโครงการในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับให้พี่น้องประชาชนร่วมกับกรมน.ภาคที่ 4นะครับ ตามที่กรมน.ภาคที่ 4 ได้ลงมาสำรวจความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอรามันนะครับจังหวัดยะลาเนี่ย เขาก็มีความต้องการในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือต้องการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาวัตถุประสงค์จริงๆก็เพื่อให้พี่น้องก็มีรายได้เพิ่มนะครับมีงานทำนะครับแล้วก็มีการประกอบอาชีพอย่างต่อเนื่องนะในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ขณะนี้
ความต้องการของหมู่บ้านก็คือทางเศรษฐกิจพอเพียงแต่ทุกวันนี้ ทาง ชาวบ้านก็หารายได้ต่ำก็ต้องช่วยสนับสนุนทาง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อย่างทุกวันนี้ถูกต้องไหมครับผมก็ต้องมีการติดตามนะครับมีการติดตามดูแลแล้วก็ให้ประสบผลสำเร็จนะฮะ ผมจะเรียกประชุมที่ละครั้งโดยเฉพาะวันศุกร์ที่มัสยิดนะฮะติดตามผลงานที่ว่าทางเกษตรและสหกรณ์ช่วยวันนี้ครับ
Mahimok Zakari. Mahimok ni kalau dah.
เอาไปด้านโน้นพิมพ์ด้านข้างน้องพิมพ์ด้านข้าง ข้างใหม่ข้างใหม่